นี่ค่ะเช็ดถ้วยเช็ดชามนะคะ สวัสดีจ้ามาช่วยกันเช็ดถ้วยเช็ดชามนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดหรดีค่ะตำบลบ้าน
อย่าง
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ
จังหวัดชัยภูมิ
มาทำบุญใส่บาตรไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ทำบุญใส่บาตรเสร็จแล้วก็ต้องช่วยกันล้างถ้วยล้างชามทำความสะอาดค่ะ อ่า อยู่ที่วัดด้วยนะคะ ช่วยทางวัดทำทำบุญด้วยนะคะ
มันไปมันไปมันได้ไปอยู่อั่นทหารซ้ำ
มานะคะมาทำบุญไปด้วยกันค่ะ บรรยากาศการมาทำบุญใส่บาตรค่ะ
เตี้ย โอ้มันอยู่แต่ละ
เสริมบารมีเสริมสิริมงคลด้วยน้องจ๋าคนสวยเห็นหรือเปล่าดูสิน้องจ๋าคนสวยเนี่ย
เมื่อกี้ผู้น้อยคนน้อยค่ะ โอ้มันสมัครทหาร
อัน
ไปแต่วันที่หนึ่งก่อน
ลูกมันหัวแดงมันมีหัวแดงไปสมัครทหารไปเขาเพราะว่าเขาจะเอาว่าเขาเป็นมันเป็น
เขาก็มีกำหนดของเขาอยู่ว่าเขาสิรับสมัครมื้อนี้แล้วเขาหลายใบจับใบแดงเท่านั้น
ค่ะค่ะ ช่วยกันนะคะเอาบุญค่ะเสริมบุญเสริมบารมี เสริมสิริมงคลนะคะ
แต่บ่ฮู้ว่ามื้อที่มันไปน่ะมันไปซ่า
มันเสิร์ฟบุญบารมี
บ่ทันเขาหรือจังใดเขากำหนดว่ามื้อนี้
เสริมบุญเสริมบารมีไงคะ
คำถามก่อน
สิเอา ต้นน่ะ
ค่ะ บรรยากาศนะคะ มาทำบุญใส่บาตรค่ะ มีแต่แม่เทพธิดาสวยๆค่ะ
เขากำหนดแบบว่า มื้อนี้มื้อนี้สิรับ
มาทำบุญไปด้วยกันนะคะ
ทหารสมัคร
ที่วัดหรดีค่ะ
สิบคนยี่สิบคนอหย่างประมาณนี้
อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะจ๊ะ
สมัครคือกัน
เช็ดค่ะ เช็ดถ้วยเช็ดชามค่ะ ถ้าเช็ดให้สะอาดลูกหลานเกิดขึ้นมาก็จะสะอาดสวยงามจ้า
เพราะ เขาไปจับสลากมันก็จับมันสมัคร คนเฮ็ดเอ้ย ก็จับสมัครปั๊บ
โอ้ยแล้วค่าเขียวสนอกใจหลายเลยคน
แต่ว่าก็ใจ
แบบ
เช็ดค่ะเช็ดทำความสะอาดเช็ดทำความสะอาดจ้า
มันแกล้ง เขาน่ะพยายามให้ได้ใบแดงเด้อให้ได้ใบแดงเด้อพอได้ใบแดงเฮกปุ๊บ
อันนี้มีแต่ย่าง
ไอ้มันน่ะ
นี่เป็นการ
พัสดุไปส่งแล้ว
ทำบุญ
แล้วก็ไป
จ้
นะคะช่วยกัน
ตลอดอยู่ตรงนี้
า
ค่ะ
ก็หา
ค่ะ
อันนี้ก็เรื่องอะไรไปบนไปบาไว้
เดี๋ยวค่ะ
อันนั้น
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ
ที่มันเจ้า
เราจะเอาน้ำไปเทออกก่อนค่ะ
เนี่ยบ่ไปเนี่ย มันมันไปมันไปสมัครเอาเองมันเนาะ มันสมัครแล้วแล้วก็แล้วมันบ่
ส่งเรียบร้อยหมดแล้วจ้า
อย่างนะจ๊ะ
พับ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 
อันรอบที่แล้วปีกายน่ะ
เอาแล้วมาให้ด้วยแม่ล้างด้วยนะ
จับมันแล้วรถเปลี่ยนละจี้
เสร็จแล้วล่ะค่ะตอนนี้ค่ะ
แม่คันจับแล้วแล้วฮะจากว่ามันสิตกไป
บรรยากาศช่วยกันค่ะ
ตกใส่เว้ยว่าซั่น
ทำบุญใส่บาตรแล้วก็ล้างถ้วยล้างชามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอนุโมทนาบุญไปด้วยกันค่ะ
เลย มันก็เลยสมัครไปเลย
อนุโมทนาสาธุสาธุ
เจ้าเอาไว้วางไว้นี่
สาธุค่ะ
มันเป็นที่